นิยายเสียงเรื่องรักของปรายลดา ตอนที่ 22 พลาดอีกแล้ว การฉันอยากพาเธอไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาที่ปราจีนบุรี ไปกันสองคน ไม่ต้องให้พี่ตะวันตามไปได้ไหม คือฉันอยากไปกับเธอสองคน เราจะได้อิสระและสนุกตามประสาของเรามากกว่านี้ เธอเข้าใจฉันไหม การ เธออย่าว่าฉันนะ จริงๆฉันไม่ได้รังเกียจพี่ตะวัน แต่มันเหมือนเราไม่อิสระ ปลายลดาตัดสินใจพูดกับการดาราตรงๆ เมื่อกลับจากเขาใหญ่ จริงๆ เธอไม่ถูกชะตากับพี่ชายเพื่อนสักเท่าไหร่หรอก แต่ทำไมทุกครั้งที่ไปไหน หรือทำอะไรก็ตาม จะต้องมีพี่ชายเพื่อนเข้ามาด้วยเสมอ เธออยากพาการดาราไปเที่ยวแบบสนุกสนาน เฮฮาตามประสาสาวๆบ้าง และเธอก็ไม่ได้พาเพื่อนไปเหลวไหลที่ไหนสักหน่อย ว่าไงการดารา หญิงสาวเรียกเพื่อนเต็มยศ เธอก็กลัวเพื่อนจะเสียใจเหมือนกัน ที่เธอพูดถึงพี่ชายของเพื่อนตรงๆ แต่เธอก็อยากบอกเพื่อนว่าเธอคิดแบบนี้ ขอแค่ครั้งเดียว เพราะเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน เธอก็ต้องไปฝึกงานแล้ว เดี๋ยวจะเสียโอกาส ใจหญิงสาวอยากพาเพื่อนไปเที่ยวทุกที่เลย เธอสงสารเพื่อน เห็นการดารามีความสุขสนุกสนาน เธอก็ดีใจ ปลายไม่ต้องคิดมากนะ การเข้าใจทุกคนเลย แต่การอยากให้ปลายรู้ไว้นะว่า ที่พี่ตะวันทำแบบนั้น เพราะพี่ตะวันต้องดูแลครอบครัวหลายอย่าง จริงๆแล้วพี่ตะวันเป็นคนดี ดีมากๆ และการอยากให้ปลายรู้ไว้เลยนะว่า ตั้งแต่ปลายเข้ามาในบ้านเรา พี่ตะวันเปลี่ยนไป อาจเป็นเพราะเห็นปลายอิสระเสรี พี่ตะวันเลยรู้สึกผิด ที่ไม่เคยปล่อยให้การได้รู้จักโลกภายนอกเลย นี่พี่ตะวันดีขึ้นมากเลยนะปลาย ดีที่สุด การนี่แทบจะแบบจุกอกแล้วมีความสุขมากๆ โอเค ก็ได้ อะไรที่ทำให้เพื่อนมีความสุข ปลายก็สบายใจ พรุ่งนี้เราลองขับรถไถกันนะ ปลายหัดให้ ไม่แน่หรอก คุณป้ากับพี่ชายเธออาจตกลงซื้อที่แถวนี้แล้วก็ได้ ปลายคิดแบบนั้น เราจะได้อยู่ใกล้ๆกัน ไม่รู้สิ ปลายมีลางสังหรณ์นะว่า เราจะได้อยู่ใกล้ๆกัน หญิงสาวพูดอย่างมั่นใจ การก็รู้สึกอย่างนั้นนะ การบอกตรงๆว่ารู้สึกผูกพันกับที่นี่มาก มันเคยมาเคยอยู่ มันคุ้นไปหมด ถ้าคุณแม่กับพี่ตะวันตัดสินใจซื้อที่ดินแถวนี้ การจะมีความสุขมากที่สุดเลย ไม่แน่นะปราย การเรียนจบ การอาจมาหางานทำแถวนี้ หรือไม่ก็ขอทุนพี่ตะวันสักหน่อย การอยากทำรีสอร์ท หรือไม่ก็ร้านกาแฟเหมือนของพี่พาด ทำสวนผักเกษตรอินทรีย์อะไรประมาณนี้ แค่คิดการก็มีความสุขแล้ว บางทีมันอาจเป็นแค่ความฝัน แต่ถ้าฝันแล้วมีความสุขแบบนี้การก็ยอมนะ โอเค ตามนั้นเลย ก่อนนอนทุกคืนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรามาช่วยกันสวดภาวนาให้คุณป้ากับพี่ตะวันมีความอยากได้ อยากมีที่ดินแถวนี้ แต่ว่าตอนนี้ การมาทำความรู้จักกับสินค้าของปรายดีกว่า หญิงสาวเปลี่ยนเรื่องกระทันหัน เหลืออีกไม่กี่วันก่อนที่ปรายจะไปใต้ เผื่อเราได้ไลฟ์สดขายของกัน ปรายอยากให้การลองมันดีมาก ได้เงินเร็ว แต่เราต้องควบคุมเรื่องเงินดีๆ ถ้าได้การมาช่วย ปรายว่าเราจะรุ่งแน่ๆ เพราะการสามารถดูเรื่องบัญชีให้ปรายได้ใช่ไหม เรื่องแบบนี้เราต้องฝันแล้วก็หวังไว้ก่อน หญิงสาวพูดแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดัง อย่างถูกใจ ได้เลย การก็อยากลองมานานแล้ว แต่ไม่กล้าสักที ที่มหาวิทยาลัยเพื่อนๆก็ชวนการนะ แต่การไม่กล้า การอยากขายหลายอย่างเลยอ่ะ ดีใจจังที่มาเจอปราย การได้ความรู้หลายอย่าง เอานะ เป็นเพื่อนกันก็ต้องแนะนำสิ่งดีๆให้กัน อย่าคิดมาก มันถึงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้ แต่เย็นนี้ปรายจะเริ่มวิ่งแล้วนะ ไม่ได้วิ่งมา 2-3 วันแล้ว ไปวิ่งกับปรายไหม ถ้าขี้เกียจก็ไม่เป็นไรนะ ปรายวิ่งคนเดียวได้ ไปสิ การอยากวิ่ง เหมือนจะติดแล้วนะ นี่ถ้ากลับกรุงเทพ การยังคิดเลยว่าจะไปวิ่งที่ไหน อาจจะไปขอใช้ห้องออกกำลังกายของพี่ตะวัน เพราะในห้องนั้นมีเครื่องออกกำลังกายเกือบทุกอย่าง แถวบ้านการสงบก็จริง สมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว ขนาดพี่ตะวันเป็นผู้ชายยังไม่ออกไปวิ่งข้างนอกเลย ดีแล้ว การออกกำลังกายไม่ต้องวิ่งก็ได้ มีหลายวิธี ปรายดีใจที่การสุขภาพดีขึ้น ภูมิแพ้จะได้หาย งั้นเราไปเตรียมตัวกันเถอะ เย็นนี้จะได้กินให้อิ่มหนำ รู้สึกว่าคุณป้ากับแม่จะทำของโปรดของทุกคนเลย ทำไมทำอาหารมากมายจัง มีเครื่องดื่มด้วยนะ พี่พาดก็จะมา คุณพ่อคุณแม่พี่พาดก็จะมาด้วย สงสัยเหมือนกันว่าผู้ใหญ่เขาคุยเรื่องอะไร แต่ช่างเถอะ อย่าไปสนใจเลย เรื่องของผู้ใหญ่ ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่บอกตามตรงเลยนะว่า ปลายเริ่มติดใจรสมือการทำอาหารของคุณป้าแล้ว อร่อยทุกอย่าง อิจฉาการเลยอ่ะ ได้กินอาหารอร่อยทุกมื้อ ไม่ต้องอิจฉาการหรอก ปลายอยากกินอะไรวันไหนเมื่อไหร่ ก็บอกมาเลยนะ การจะบอกคุณแม่ให้ ท่านน่าจะชอบเสียอีก คนแก่คงมีความสุข ทำอาหารให้ลูกหลานได้กิน สองสาวไม่รู้เลยว่า เสียงคุยของตัวเองจะดังมาก จนทำให้คนบางคนที่กำลังจะลงไปข้างล่างถึงกับชะงัก และเสียมารยาทยืนฟัง สองสาวคุยกันเป็นนานสองนาน เขาจะไม่หยุดถ้าไม่ได้ยินชื่อตัวเอง เขาขึ้นมาบนห้องเพื่อส่งเมลให้ลูกค้า และลูกน้องที่บริษัท เสร็จแล้วเขากำลังจะลงไปวิ่งออกกำลังกาย จริงๆ เขาก็ไม่รู้ว่าปลายลดาและการดารามาที่ห้องนอนตอนไหน เข้าใจว่าสองสาวอยู่ในไร่ หรือไม่ก็พากันไปขับรถซาเล้ง เพราะเมื่อวานเขาได้ยินว่าปลายลดาจะหัดรถซาเล้งให้น้องสาวเขา คงไม่คิดว่าใครอยู่บนบ้านแน่ๆ ถึงคุยกันเสียงดังขนาดนั้น แต่เขาก็รู้ได้ว่าน้องสาวเขาเป็นคนดีมาก เชื่อฟังเขาและแม่ตลอด และน้องเขาไม่เคยคิดโกรธหรืองอนเขาเลยที่เขาเข้มงวดทุกอย่าง แต่ที่ได้ยินจากปากของอีกคนนี่สิ เขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะไม่ชอบใจเขาขนาดนั้น ก็แง่ล่ะ โดนตามใจจนเคยตัว อยากทำอะไรก็ทำ อยากได้อะไรก็ได้ เลยทนไม่ได้ ที่เห็นคนเจ้าระเบียบและเข้มงวดเหมือนเขา ก็ดีเหมือนกัน เขาจะได้รู้และมั่นใจว่าเขาจะต้องทำอะไรและอย่างไร เขาทั้งดีใจและมีความน้อยใจนิดๆกับเรื่องที่ได้ยินเมื่อครู่ แรกๆเขาก็งงกับความคิดของตัวเองที่เฝ้าแต่คิดวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องของปลายลดาตลอดเวลา หลายเรื่องที่เขาไม่ชอบใจ แต่ในความไม่ชอบใจมันกลายเป็นความผูกพัน เวลานี้เขารู้ใจตัวเองแล้ว แต่จะทำอย่างไรกับเรื่องราวต่อไปข้างหน้านี้ดี คงไม่เกินกำลังเขาหรอก เรื่องธุรกิจที่ว่าหนักหนา หรือเรื่องอะไรต่างๆที่มันหนักมากสำหรับเขา ด้วยสติปัญญาของเขา และความรอบคอบทำให้เขาผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่น่าจะเกินความสามารถของเขาหรอก แต่ก็อีกนั่นแหละ เขาไม่เคยหนักใจเรื่องอะไรเท่าเรื่องนี้มาก่อนเลย แต่ก็ยังเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้ามันยากและเกินความสามารถจริงๆ เขาจะให้คุณแม่และคุณน้าทั้งสองช่วย ขอพยายามก่อนแล้วกัน เขาเชื่อมั่นว่าเขาต้องทำได้ และต้องทำออกมาดีที่สุดด้วย